ชีวิตช่วงม.ปลาย เป็นเส้นทางสายหนึ่ง และเป็นเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต เพราะเป็นวัยที่มีความคิดอย่างอิสระ เริ่มคิดพึ่งพาตัวเอง และอยากเรียนรู้ความผิดพลาดด้วยตัวเอง นายวีรพัฒน์ อินทนัท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ก็เป็นหนึ่งในเด็กวัยรุ่นที่ต้องการเลือกเส้นทางของตัวเอง และด้วยเหตุนี้ทำให้เขาหลงผิดไปกับเส้นทางสายอันตราย เพียงเพราะอยากให้เกิดการยอมรับในกลุ่มเพื่อน พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นจะถูกหรือผิด
เมื่อก่อนผมค่อนข้างเกเรครับ เพราะอยู่กับเพื่อนที่ไม่ค่อยเรียนหนังสือ ทำให้ผมหลงระเริงกับพวกอบายมุขหลายอย่างครับ ทั้งเที่ยวกลางคืน โดดเรียน ติดเกม บ้านช่องไม่กลับอะครับ ตอนนั้นก็ไม่สนใจหรอกว่าพ่อแม่เขาจะว่าอะไร เพราะคิดว่าชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกเองได้ครับ
ท่ามกลางเส้นทางที่ดูสับสนนี้ ยังมีบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องฉุกคิด ว่าเหตุใดจึงไม่หันกลับไปสนใจคนที่พร้อมจะยอมรับเขา ไม่ว่าจะดีหรือจะเลวเพียงใด เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเสมอ เมื่อวันใดที่เราล้มหรือหลงทาง เขาก็เต็มใจที่จะคอยพยุงและนำเราไปสู่เส้นทางที่ดีอีกครั้ง
ตอนที่ผมเหลวไหลก็มีแต่คุณแม่ที่ไม่เคยซ้ำเติม ก็มีแต่จะคอยช่วยเหลือปลอบใจในวันที่ผมล้มลงไม่เหลือใครครับ ทำให้ผมกลับมาคิดได้ว่า ควรจะทำดีเพื่อใคร
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นอกจากจะเกิดผลดีต่อนายวีรพัฒน์เองแล้ว ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่นชมกับการคิดดี และหันกลับมามุ่งมั่นในการเรียนของนายวีรพัฒน์อีกครั้ง กลุ่มคนกลุ่มนั้นนั่นก็คือเพื่อนและครูอาจารย์นั่นเอง
จากที่ผมได้รู้จักวีรพัฒน์มานะครับ เขาเปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เขาทั้งขยันดีขึ้น ตั้งใจเรียน มีวินัยและระเบียบ เขาเป็นที่รักของเพื่อนๆในห้องครับ ซึ่งพวกเราทุกคนภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลงของเขา และรวมถึงพวกคณะอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหมดด้วยครับรวมถึงที่ปรึกษาด้วยครับ
ใน ลักษณะของวีรพัฒน์นั้นเป็นนักเรียนที่ ดีมีความประพฤติเรียบร้อยสำหรับความแตกต่างในกลุ่มเพื่อนในห้อง ก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่าง นะ โดยพฤติกรรม เพราะว่าในห้องนี้ ห้อง5/8เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกลุ่มที่ ค่อนข้างที่จะ มีความเสี่ยง ในเรื่องของ การเรียนในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหลายๆอย่างแต่ของวีรพัฒน์เนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มนี้ได้ แต่เขาไม่ได้ประพฤติตัวหรือว่าทำตัว เสี่ยงเหมือนกับกลุ่มที่ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
แต่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีอย่างนายวีรพัฒน์ที่คิดได้ก่อนทุกอย่างนั้นจะสายเกินไป ถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเลือกทางที่ผิด แต่ด้วยความคิดดีและใฝ่ดีที่ยังมีอยู่ในจิตใจของเด็กคนนี้ทำให้เขาก้าวผ่านเส้นทางอันตรายนี้ไปได้ เส้นทางช่วงม.ปลายเป็นเส้นทางสายสำคัญของชีวิต ทุกครั้งที่เราจะก้าวเดินไปในทางใด เราควรจะมีสติคิดถึงคนที่เรารักและรักเรา ใช้สติทุกครั้งก่อนตัดสินใจทำอะไร แล้วเราก็จะผ่านโค้งอันตรายนี้ไปได้ และพร้อมจะก้าวมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป